คือตอนนี้เขาดาวสองพ่อลูกตระกูลฮุนเลยไหมฮะหรือว่ามีความพยายามอย่างที่บอกคุณมาเน็ต
เหลือแต่เร็วแค่ไหน
อ๋อจะช้าเร็วขนาดไหน
คือไม่อยู่คือช้าเร็วขนาดไหนแล้วจะเหลือฮุนมาเน็ตไหมซึ่งยาก
ยากที่จะเหลือ
เหลือยากที่จะเหลือ
อ๋อมองยังไงฮะเรื่องนี้
ผมว่าสองพ่อลูกนั้นมันไปทั้งคู่อ่ะ เพราะว่า
<laughs> ไปหมด
ตั้งแต่มันทำเป็นนกสองหัวตอนนี้กลายเป็นหมาหัวเน่า มันทำให้กัมพูชาเป็นรัฐโจร
ครับ
นะแล้วก็มันเป็นเจ้าพ่อสแกมเมอร์ใครก็รู้นะแล้วก็ ค้ามนุษย์
ครับ
นะฟอกเงิน
ทุกอย่าง
มันครบเครื่องเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครเขาเอามันแล้วตอนเนี้ย
ครับ
เติมท่านนิดหนึ่ง
นะครับ
UNODC เนี่ยคือสหประชาชาติเนี่ยเขาพูดถึงเป็นโลกเป็น scammer state เลยนะ
ครับ
เป็นรัฐ scammer เลยเพราะฉะนั้นมันชัดเจนจบ
ถูกครับ สแกมโบเดีย
เพราะฉะนั้นเขาดาวเลยนะฮะตอนนี้ตระกูลฮุน
เรียบร้อยอยู่แล้วครับคราวนี้เนี่ยมันจะจบยังไงเท่านั้นเนี่ยแล้ว
แปลว่า
จบโดยใคร
แปลว่าถ้าอย่างนั้นตอนนี้สถานการณ์ของประเทศไทยที่กำลังสู้รบปะทะกับเขาเนี่ยเราก็ได้เปรียบใช่ไหมถ้างั้น
ไม่ใช่ได้เปรียบฮะเราต้องเอานาทีทองโอกาสทองตรงนี้ เอาสิ่งที่เป็นของเรากลับมาก่อนที่มันจะถูกฉีกไปชิ้นๆกัมพูชา
ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่เราได้เปรียบกัมพูชามากเลยโดยการบอกว่านี่เป็น rogue state เป็นรัฐที่มันไม่ได้เรื่องเป็นรัฐที่มันสร้างปัญหาสมควรที่เราจะทั่วโลกจะมาอยู่ฝั่งไทยไง
ครับ
เราก็ทำตัวให้มันดีหน่อยเดี๋ยวก็มันก็สบายแล้วไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมครับแต่ถ้าจะถามต่อไปแล้วจะเป็นใคร
ครับ
ถ้าจีนยังอยู่ผมเชื่อว่าจีนยังอยู่เพราะว่าเขามีเรื่องของเงินกู้เยอะ
อ๋อใช่ใช่ในกัมพูชา
ยังไงก็ตามเนี่ยคนจะมาอย่างสหรัฐจะมาทำอะไรสหรัฐเขาไม่ลงทุนหรอก
ครับ
เขาแค่ว่าเป็นพวกกันแล้วก็มีไอสถานีทหารอยู่นิดหน่อยเขาก็จบแล้ว
ครับ
ซึ่งคนที่จะแทรกซึมได้ดีสุดคือจีน สุดท้ายก็ออกเป็นท่านจักราวุธคิดว่าอย่างนั้น
อ๋อ
แต่มันจะมีงี้ คนที่อยู่ในนั้นเดิมที่เป็นของฮุนเซนเนี่ยเขาบอกเฮ้ยไม่ต้องเปลี่ยนใหม่ก็ได้คนอยู่ในรัฐบาลก็มี
ครับ เอาก็เลือกเอาตรงนี้แหละ
มามีสองโคก
อ๋ออยู่ในรัฐบาลอยู่แล้วไม่ต้องไปหาพวกใหม่
แล้วก็จะ แล้ววิธีการก็บอกว่าเนี่ยท่านหมดบารมีแล้วเพราะว่ามาสู้กับไทยแล้วก็แพ้สงครามก็แพ้คนก็เสียชีวิตแล้วเสร็จแล้วก็ พูดง่ายไอ้ศึกนะศึกก็แพ้
ครับ
อาจจะแพ้สงครามหรือไม่แพ้สงครามอีกเรื่องหนึ่งที่ว่าจะขึ้นยูเอ็นได้หรือเปล่าในอีกเรื่องถ้าเขาขึ้นได้เขาอยู่รอด
ครับ
แต่ถ้าเรากันซะไม่เขาขึ้นไปยูเอ็นเขาก็อยู่ไม่ได้พออยู่ไม่ได้ปั๊บอีกสองคนก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเปลี่ยนเถอะ แค่นั้นเองหลักการมีแค่นั้น